รถ Toyota Revo นะครับ คันนี้วิ่ง ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ วิ่งน้อยนะครับ แต่คันนี้นะครับมาดูรายการที่ทำว่าว่าทำอะไรบ้างครับ ก็จะมี อุด อี จี อาร์ ด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้เลือกสินค้าเองนะครับ ว่าจะเอาสินค้าไหน ราคาผมระบุให้ชัดเจนนะครับ ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ก็เลือกเอาเองครับว่าจะเอาสินค้าราคาไหน เอาเกรดดี เอาเกรดเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะถอดท่อชุดนี้ออกทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ตัว cooler นะครับ อันนี้มอเตอร์ อี จี อาร์ ส่วนมาดูท่อร่วมบ้างครับ ท่อร่วมก็ประมาณนี้นะครับ ห้าหมื่นก็ถือว่าเริ่มมีเขม่าแล้วนะครับ นี่ครับ เขม่าดำๆนี่ครับ เกาะตามท่อนี่ครับ อันนี้ห้าหมื่นกิโลเมตรครับ ลิ้นปีกผีเสื้อครับ นี่ครับ ชุดท่อทั้งหมดที่ถอดออกมาจะล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ ก็รายละเอียดน็อตนะครับ แยกของใครของมันอย่างชัดเจนนะครับ น็อตเบอร์เดียวกันก็จริงครับ แต่ความสั้นความยาวมันต่างกันดังนั้นสำหรับผมซีเรียสมากครับ ไปดู port ไอดีด้านในบ้างครับ ว่าประมาณไหน ตัวนี้ก็ port ไอดีด้านในนะครับ ก็เริ่มเกาะแล้วครับ ห้าหมื่นโลนะครับ ถือว่าเขม่าเกาะเร็วมากเลยนะครับ ห้าหมื่นโล นี่ครับ เขม่าเริ่มเกาะแล้ว ก็จะเห็นเป็นผงดำๆนี่ครับ ก็คือเขม่านะครับ ส่วนตัวนี้ครับที่มันเยิ้มๆนี่ครับ ตัวนี้มันก็คือระบายไอนะครับ ที่ปนมาด้วยนะครับ นี่ครับ หน้าตาด้านในประมาณนี้ครับ โอเคครับ ผมก็จะทำการ ล้างครับ มาดูตอนเสร็จกันครับ มาดูนะครับ หลังจากผมล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ชุดระบบเนี่ยครับที่ผมถอดออกมาผมล้างให้หมดนะครับ โอ้ย อี จี อี จี อาร์ นี่ครับ ล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ อันนี้เป็นท่อไอเสียที่วนเข้ามานะครับ นี่ครับ ก็จะล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวนี้ครับ อี จี อาร์ Cooler นะครับ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ อี จี อาร์ ครับที่เปิดไอเสียเข้านะครับ นี่ครับ ล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่ครับทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวลิ้นปีกผีเสื้อครับทำความสะอาดให้นะครับ มาดูชุดท่อร่วม ไอ ดี บ้างครับ นี่ครับ ชุดท่อร่วม ไอ ดี สะอาดนะครับ สะอาดทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ สะอาดมากครับ นี่ครับ สะอาดทุกช่องทางนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ที่ผมทำความสะอาดให้นะครับ อันนี้ตัวเป็นเซ็นเซอร์วัด อุณหภูมิของอากาศนะครับ ก็คือตัวนี้ครับทำความสะอาดด้วยนะครับ อันนี้ มันจะอยู่แบบนี้ครับ อันนี้ผมก็ฉีดทำความสะอาดแล้วครับ แล้วก็มาดูตัว แมปนะครับ Manifold Absolute Pressure นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวกรองนะครับ ถ้าปกติจะเป็นสีขาวอันนี้ซื้อมาต่างหากนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาด อันนี้ก็ทำความสะอาด และตัว Airflow ก็ทำความสะอาด ไปดู port ไอ ดี ด้านในบ้างครับ ว่าทำความสะอาดให้ขนาดไหนครับ ตัวนี้ก็คือพอร์ต ไอ ดี ด้านในนะครับนี่ครับทำความสะอาดให้ขนาดนี้เลยนะครับ ดูนิ้วผมนะครับ สะอาดนะครับ สะอาดนะครับ เข้านี่เลยนะครับ สุดเลยนะครับ สะอาดดูช่องนี้บ้างครับ นี่ครับเข้าสุด ก็สะอาดทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ ผมใช้เวลาล้างนานมากๆครับ แต่ละจุดนะครับ ก็จะได้ขนาดนี้ครับ นี่ครับก็สะอาดทุกช่องทาง สะอาดมากครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คันนี้มีล้างท่อร่วมไอดีพร้อมอุด อี จี อาร์ แบบถอดท่อนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ก็ดูจุดที่อุดนะครับ จุดนี้นะครับ ก็ไปดูฝั่งนู้นครับ อีกสามจุดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็คือข้างบนแล้วก็ข้างในนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับอีกตัวหนึ่งครับ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็นู่นครับ จะเป็นแบบท่อครับ อันนี้ก็ไล่ระบบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะส่งมอบงานนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ถอดออกครับ ผมทำความสะอาดทุกอย่างให้หมดนะครับ ที่ถอดออกทำความสะอาด ส่งคืนเก็บให้ครับ น็อตทุกอย่างจะประกอบกับเหมือนเดิมครับ จุดที่ยึดหูตัวนี้ครับ ผมก็ใส่ตำแหน่งเดิมด้านหลังนะครับ เพื่อที่ว่าอยากกลับเดิมก็ไม่ต้องหาน็อตครับ ทุกจุดทุกรายละเอียดเก็บไว้ให้หมดนะครับ ใส่ให้หมด อันนี้ก็ฟังเสียงเครื่องครับ เดี๋ยวไปดูสถานะครับว่ามีไฟหรือเครื่องยนต์โชว์หรือเปล่า อันนี้ก็สถานะทุกอย่างปกติครับ ตรวจสอบระบบความร้อน ตรวจสอบระบบทุกอย่างให้ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตส่งมอบงานครับ สวัสดีครับ